วิหาร รูป เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ
ยธัมมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังบัวปัสโมสุโข
และคุณคำนึงเย็นใจ ได้กรุณาให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลทั้งสองท่าน ขอเรียนเชิญครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรจันติเตสังวัวปสมโมสุโข
เรียนเชิญคุณอรุณี ตันตยางกูลพนักงานธุรการวิทยาลัยวิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรี และร้อยตำรวจตรีประสิทธิ์เยี่ยมชวีข้าราชการบำนาญสำนักงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้กรุณาให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสกุลทั้งสองท่านขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูป เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ
ปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
ขอกราบขอบพระคุณคุณอรุณีตันตยาง ขอเรียนเชิญคุณภูริม คุณภูริมแก้วคง ตัวแทนบริษัท ฮอนด้า ออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด และคุณสมบูรณ์ปทุมรัตน์วัฒนา ผู้จัดการแผนก Facility ฮอนด้า ออโตโมบิลประเทศไทยจำกัดขอเรียนเชิญ ทั้งสองท่าน ได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรจันติเตสังวัวปัสโมสุโข
ขอกราบขอบพระคุณคุณภูรินทร์แก้วคมและคุณสมบูรณ์ประทุมรัตน์รจนาไว้ณโอกาสนี้ครับ ชุดที่หก ขอเรียนเชิญคุณวานิช จักยูจันทร์ ผู้จัดการกลุ่มงานซ่อมบำรุงบริษัทฮอนด้าออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด และคุณทวีอินทุสร อินสุวรรณอินอินสุวรรณขอโทษครับอินสุวรรณ ตัวแทนสหภาพแรงงานบริษัทฮอนด้าออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด ได้กรุณาให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลทั้งสองท่านขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
ขอกราบขอบพระคุณคุณวานิช จัตุจันทร์และคุณทวีอินสุวรรณไว้ณโอกาสนี้ครับ ชุดที่เจ็ด ขอเรียนเชิญพันตำรวจโทมนเทียนภูเขา สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรท่าช้าง และพันเอกพัชรกรเกตแก้ว อดีตหัวหน้าโรงเรียนการบินทหารบกศูนย์การบินทหารบก ได้กรุณาให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลทั้งสองท่านขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ
อนิจจวัตสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรจันติเตสังวัวปสมโมสุโข
ขอกราบขอบพระคุณพันตำรวจโทมนเทียนภูเขา และ พันเอกพัชรกรเกตแก้วไว้ณโอกาสนี้ครับ วิหารหรือปุ๊ก เกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่บ้านถอนสมอ อำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี เป็นบุตรลำดับที่สาม ของคุณพ่อเบิ้มคุณแม่จิ๋วบุญเลิศ มีพี่น้องจำนวนสามคนดังนี้ หนึ่ง นางเจ้าเกตอรุณ สอง นางเบญจาคนเที่ยง สาม นางกำจายคงวิหารผู้วายชน การศึกษา เรียนจบหลักสูตรชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนวัดจำปาทองตำบลโพประจักษ์อำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี หลังจากเรียนจบก็ประกอบอาชีพทำนาและรับจ้างทั่วไป ชีวิตการครองเรือน นางกำจายบุญเลิศสกุลเดิม สมรสกับนายณเถระคงวิหาร มีบุตรธิดาจำนวนสองคน ดังนี้ หนึ่ง นางสาวบุษยาคงวิหาร สมรสกับนายจักรินทร์ราชประสิทธิ์ สอง นายธรรมรงค์คงวิหาร สมรสกับนางสาวสิริพรคงคารุ ด้านอุปนิสัย นางกำจายคงวิหารเป็นคนมีอารมณ์ดี มีน้ำใจ ขยันขันแข็ง โอบอ้อมอารี รับผิดชอบ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง เรียบง่าย เป็นที่รักและเคารพนับถือของลูกๆและหลาน และเพื่อนบ้านตลอดมา นางกำจายคงวิหาร เป็นผู้มีความศรัทธาเลื่อมใส ยึดมั่นในศีลในธรรม หมั่นไปวัดทำบุญสม่ำเสมอ วาระสุดท้าย นางกำจายคงวิหาร มีอาการป่วยและได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิงห์บุรี แพทย์ได้ตรวจพบมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะสุดท้าย สามีลูกๆได้ประคับประคองและให้กำลังใจตลอดมา แต่อาการป่วยนั้นก็ไม่ดีขึ้น สุดความสามารถของแพทย์ที่จะเยียวยาได้ และคืนวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที นางกำจายคงวิหาร ได้จากสามี ลูกๆและหลานญาติพี่น้อง ไปด้วยอาการอันสงบณโรงพยาบาลสิงห์บุรี สิริอายุได้ หกสิบหก ปี ณ โอกาสก่อนที่จะถึงวาระแห่งการประกอบพิธีฌาปนกิจในวันนี้นั้น เจ้าภาพซึ่งประกอบไปด้วยคุณเถระคงวิหาร พร้อมบุตรธิดา ใครขอกราบขอบพระคุณท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติ ที่ได้กรุณามาร่วมงานฌาปนกิจในวันนี้ อโหสิกรรมัง เมื่อครั้งผู้วายชนยังมีชีวิตอยู่ หากได้ร่วงเกินท่านหรือท่านได้เริ่มได้ล่วงเกิน จะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมหรือมโนกรรม ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่กันและกัน ด้วยบุญกุศลที่คุณกำจายคงวิหาร ผู้วายชน ได้สร้างสมไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ตลอดจนกุศลผลบุญที่ท่านที่ทุกท่านได้ร่วมกันบำเพ็ญมา ตั้งแต่ต้นจนถึงณ เวลานี้ ขอได้โปรดเป็นพระวัตปัจจัย เป็นกุศลน้อมนำส่งให้ดวงวิญญาณของคุณกำจายคงวิหาร จงไปสู่สุคติในห้วงสัมปรายภพด้วยเถิด ธรรมดาของสังขารคือการดับ ไม่มีกลับคืนเป็นเช่นลมหวน เป็นของจริงจงจำอย่าคร่ำครวญ สิ่งที่ควรเร่งทำคือกรรมดี อยู่ให้ดีมีธรรมประจำจิต ดีจะติดต่อตั้งเมื่อยังอยู่ ไปให้ดีมีธรรมเข้าค้ำชู ดีจะอยู่ยามพรากเมื่อจากเอ่ย เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เจ้ามามือเปล่าแล้วเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา ออกจากครรภ์มารดาแก้ผ้าร้อง อุแวต้องเผชิญทุกข์และสุขา เติบโตขึ้นมุ่งหาเงินเพลินชีวา แท้ก็หาทุกสารพัดมารัดตน เมื่อยังไม่ตายมุ่งหมายว่าของข้า เพราะตัณหาพาจิตคิดหลงไหล แม้ตัวเราเขายังเอา เพื่อเป็นการ ไว้อาลัยแก่ผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้าย ก็ผม ขอ ความเมตตาพระคุณเจ้าได้เจริญจิตภาวนา และกราบขอเรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้กรุณายืนสงบนิ่ง เป็นเวลาประมาณหนึ่งนาที กราบนิมนต์ ขอเรียนเชิญ ครับ ขอบคุณครับเชิญนั่งครับ ขอเรียนเชิญคุณอุดรภาซีรายุทธ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลถอนสมอ ประธานในพิธี ได้กรุณาให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาส ขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระครูวิวิธรรมกรเจ้าอาวาสวัดจำปาทอง เลขานุการเจ้าคณะอำเภอท่าช้าง ได้เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์กราบนิมนต์ครับ